สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pook to Go นะคะ วันนี้เรามา to go การทำภาพปักด้วยเม็ดคริสตัลกันค่ะ มาดูดีกว่าว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างเอ่ย เริ่มด้วยภาพปักคริสตัลนะคะ ตัวนี้เป็นการ pre-order มาค่ะ ขนาดภาพ ห้าสิบคูณเจ็ดสิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นภาพที่จะใช้สำหรับ เซอร์ไพรส์งานวันเกิดของพี่ที่รู้จักท่านหนึ่งนะคะ ที่อยู่ตามรูปภาพนี้เลยค่ะ แล้วนะคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ปากกาค่ะสำหรับ จิ้มเม็ดคริสตัลถาดรอง ตัวนี้จะเป็น เทียนนะคะ ใช้สำหรับแต้ม ตรงหัวปากกานะคะทำให้ปากกาลื่นและสามารถจับเม็ดคริสตัลได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีกรรไกรค่ะ แล้วก็ตัวแหนบ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เวลาที่ ได้เม็ดคริสตัลมาเราก็ต้องมาแยกนะคะ แยกตามรหัส number ที่อยู่ตามรูปภาพแบบนี้นะคะ ในรูปภาพตรงนี้ มีทั้งหมด สามสิบแปด number นะคะ เราก็จะมาแยกใส่กล่องเม็ดคริสตัลตรงนี้นะคะ แยกตามหมายเลขเลยค่ะ หนึ่งถึงสามสิบแปด เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานนะคะ จะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ อุปกรณ์ก็มีตามนี้ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนของการ ปักภาพด้วยเม็ดคริสตัลนะคะ จะเป็นวิธีการทำที่ง่ายมากเลยนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเมื่อเรา รู้แล้วว่าเราจะทำเม็ด รหัส number อะไรนะคะ มันจะมีพลาสติกใสๆคลุมตรงนี้ไว้ การที่มีพลาสติกใสๆคลุมไว้ก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ความหนืดความเหนียวของเวลาที่เราปักเม็ดคริสตัลลงไปเนี่ยนะคะ ให้อยู่ทนมากขึ้น เราจะต้อง มีผ้าพลาสติกตรงนี้ปิดไว้ก่อน แต่ถ้าเราจะใช้งานเราก็ต้องตัด ตัดที่เป็นพลาสติกออกนะคะ เพื่อจะใช้งานได้สะดวกค่ะ เราก็ตัดเฉพาะในส่วนที่เราจะทำได้นะคะ ไม่ต้องไม่ต้องตัดทั้งหมด เหมือนกับว่าถ้าเราจะเริ่มทำตัว E ตรงนี้นะคะ เราต้องดูด้วยว่า ตัว E ก็คือเบอร์ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็ ง่ายๆเลยค่ะ เปิดเบอร์ ยี่สิบสี่ ออกมาแล้วก็ปักลงไปนะคะ ในการปักนี่ก็คือ ปักลงไปเรื่อยๆเลยค่ะ มันจะมีตัว E ตรงนี้ ปักไว้ ปักลงไปเลย แล้วก็ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ การปักเม็ดคริสตัลเนี่ย จะช่วยให้เรามีสมาธิค่ะ แล้วก็มีจิตใจที่แน่วแน่ในการทำ ฝึกสมาธิได้ดีมากเลยค่ะ เหมาะสำหรับเด็กๆ หรือผู้ที่ต้องการจะมีกิจกรรมอะไรทำในช่วงยามว่างนะคะ ปักไปเรื่อยๆเลยค่ะ เวลาปักต้องปักลงให้แน่นๆนะคะ ให้เม็ดคริสตัลเนี่ยคุมตัว E เลยค่ะ ไม่ให้เห็นตัว E ออกมา ซึ่งเป็นหลักในการทำที่ง่ายมากค่ะ ตั้งใจปักค่ะ ประมาณสองเดือนกว่า
หูปักเองเหรอ
ใช่ วันนั้นพี่นาบอกว่าจะขึ้นไปเข้าห้องน้ำบอกไม่ได้พี่นาไปเข้าข้างนอกดีกว่า ก็คือหนูตั้งงานไว้หน้าโต๊ะ ถ้าขึ้นไปแกจะรู้ว่าหนูนั่งทำอยู่
อ๋อ อ๋อ
หนูก็เลยพาแกไปเข้าห้องน้ำไกลมากเลย เพราะหนูทำอันนี้ แล้วก็ฝากให้น้องเขาใส่กรอบให้ น้องเขาน่ารักร้านนี้ ถ้าแกใส่กรอบไม่สวยนะ พี่ไม่เอา แกให้พี่ด้วย <laughs> ได้ครับพี่ได้ครับพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเรียกว่าปักเหรอน้องอย่างนี้
ใช่ค่ะ ปักเม็ดค่ะ เป็นเม็ดคริสตัลค่ะพี่
โอ้ยน่าสวยมากเลย
เนี่ยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ เพราะวันเกิดพี่นาอ่าจะไม่ได้ไปไม่ได้ให้อะไรก็ต้องให้ก่อนล่วงหน้า
ดีใจด้วยสวยสวยนะ
เพราะเดือนวันเกิดแกหนูไม่ว่าง
อืม อื
อ่าสุขสันต์วันเกิดล่วงหน้านะคะ
ม
ขอบคุณมากปุ๊ก
เซอร์ไพรส์ไง
ให้ก่อนเนาะให้ก่อนเนาะ
เออ นี่ไงเขาเรียกเซอร์ไพรส์
รักมากเลยแก คิดว่า พี่ต้องให้พี่
อืม
มากเลย
มันรูปสวยค่ะพี่ ต้องขอบคุณน้องมากนะคะน่ารักมาก
ขอบคุณมากนะคะ
น้องเขาน่ารัก ที่ร้านเขาจะใจดีแบบ ถ้าพี่ปุ๊กไม่ชอบกรอบไหนเขาจะเปลี่ยนให้ทันทีเลย ถ้าใส่ออกมาแล้วไม่สวย แต่อันเนี้ย พอใส่ออกมาแล้วเราชอบมากเลย ปุ๊กไม่เปลี่ยนเลยบอกเฮ้ยโอเคเลยน้องอันนี้สวยงามมาก อืม
ทำไมพี่อ่ะ
<laughs>
เรื่องมันคือความตั้งใจของน้องเขาที่
ทำไมใจคิดทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำให้ไม่ใช่งานง่ายๆนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช้เวลาค่อยๆทำไปที่นั่งปักนั่งปักไป เป็นหมื่นๆเม็ดนะคะพี่แอนกว่าจะเสร็จ
แกขอบคุณมาก
แอบเซอร์ไพรส์ค่ะ แอบเซอร์ไพรส์ โอเค
ใช่
ใช่
เออต้องตั้งใจจริงๆแล้วก็
ขอบคุณมากปุ๊ก
<laughs> นี่คือเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะพี่แอนเซอร์ไพรส์จริงๆ
อืม